สวัสดีค่ะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ดูนะคะ เป็นกางเกงทรง บาร์บี้นะคะ ซิปหน้า ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นจีบปล่อยหรือจะเป็นเกล็ดตายก็ได้นะคะ กระเป๋าเฉียง จะเป็น ขาเบิ้ลนะคะ เน้นมาที่ขาเบิ้ล ด้านหลัง เป็นเกล็ดตายค่ะ ทำอยู่ประมาณไซส์ M นะคะ เอว ยี่สิบหก สะโพก สามสิบหก เป้า ยี่สิบห้า ใต้ขอบ ความยาว สิบสี่ ใต้ขอบนะคะ มาทำกันเลยค่ะ จากริมกระดาษนะคะ วัดเข้ามา ห้า นิ้ว ห้า นิ้ว ได้แล้วตีเป็นเส้นกลางเป้าค่ะ จากริมบนนะคะ ลงมาสองนิ้ว สองนิ้ว ตีเป็นเส้นเอวค่ะ เราจะหาเป้านะคะ เป้า ใต้ขอบ ยี่สิบห้า นะคะ ใต้ขอบ แบ่งครึ่งค่ะ ได้สิบสองครึ่ง ทำเป้าสวยๆนะคะ ลบไปสองนิ้วครึ่ง ได้อยู่ที่สิบนิ้ว จากเส้นเอวนะคะ วัดลงมาเลยค่ะ สิบนิ้ว สิบนิ้ว ตีมาเลยค่ะ เป็นเส้นเป้า จากเส้นเป้านะคะ เราวัดขึ้น สองนิ้วครึ่ง สองนิ้วครึ่ง ตีเป็นเส้นสะโพกค่ะ หาสะโพกนะคะ สามสิบหกนิ้ว หารสี่ ได้เก้านิ้วนะคะ วัดมาเลยค่ะ เก้านิ้ว ชิ้นหน้ายังไม่บวกนะคะ จะไปบวกอยู่ที่ชิ้นหลัง ตีตรงๆมาค่ะ ดูในส่วนของเป้ายื่นนะคะ เป้ายื่นไซส์ M เนี่ยจะเป็นหนึ่งนิ้วหนึ่งกระเบียดก็ได้หรือนิ้วครึ่งก็ได้นะคะ ดูในส่วนของสะโพก ถ้าสะโพกเขาเล็กเนี่ยนิ้วกระเบียดได้นะคะ อันนี้สะโพกสามสิบหกใช้นิ้วครึ่ง สูตรการหาเป้าเนี่ยช่างลงไว้ให้นะคะ อี พี ที่สามศูนย์เจ็ด ลงวิธีการหาแต่แต่ละไซส์นะคะ เพื่อนๆเข้าไปดูได้ นิ้วครึ่งตีตรงๆมาเลยค่ะ เป้ายื่นด้านหน้า จากมุมเราวัดขึ้น หนึ่งนิ้ว เราโค้งมาค่ะโค้งเป้าหน้า จุดนี้จุดนี้จุดนี้นะคะโค้งมาเลยค่ะ ได้ในส่วนนี้เรา เรายื่นกับเส้นสะโพกเราจับแบ่งครึ่ง เพื่อหาเส้นกลางหน้าขานะคะเป็นเกณฑ์ในการวางผ้าเพื่อไม่ให้ผ้าบิดนะคะ แบ่งครึ่งมาเลยค่ะ ตรงนี้กับตรงเนี้ยเท่ากัน ได้แล้วเราตี ตรงๆ ถ้าเพื่อนๆกลัวไม่ตรงนะคะจากเส้นกลางเป้าเนี่ยวัดมาค่ะ วัดมานะคะได้เท่าไหร่เนี่ยวัดมาได้ ตรงๆค่ะตีมาเลยค่ะ เป็นเส้นกลางหน้าขา ได้แล้วนะคะความยาวกางเกง จากเส้นเอวนะคะ สิบสี่นิ้ว อันนี้แล้วแต่นะคะ สิบสี่นิ้ว ได้แล้วตีมาเลยค่ะ เป็นกางเกงยาวนะคะ ขาในเราเข้าสักครึ่งนิ้ว จากจุดนี้นะคะครึ่งนิ้วขาใน ดูในส่วนของเอว วัดเข้า ครึ่งนิ้ว ได้แล้วตีมาหาเส้นสะโพกนะคะ จากจุดนี้ วัดลงครึ่งนิ้วเป็นเอวด้านหน้านะคะ เอว ยี่สิบหก หารสี่นะคะ ได้หกนิ้วครึ่ง เราบวกเกตไปหนึ่งนิ้วนะคะเท่ากับเจ็ดนิ้วครึ่ง แบกเข้ามาค่ะ เจ็ดนิ้วครึ่ง ได้แล้วโค้งสะโพกเลยค่ะ เส้นสะโพกเนี่ยเรา เอาแค่เส้นสะโพกนะคะ จากตรงเนี้ยก็จากเส้นสะโพกมาเนี่ยเราให้เข้ากลางออกมานะคะ ทรงบาร์บี้เนี่ยตรงข้างๆเนี่ยเขาจะกลางๆนะคะ เราไม่เอาหุบๆนะคะตีให้เขากลางๆออกมาประมาณเนี้ย จากเส้นกลางนะคะวัดเข้ามาครึ่งนิ้ว จากเส้นกลางวัดเข้ามา ครึ่งนิ้วก็คือเกล็ดหนึ่งนิ้วนะคะ ความยาวเกล็ดอยู่ที่สี่นิ้วครึ่ง ได้แล้วตีมาเลยค่ะ ปิดเกล็ด โค้งเอวชิ้นหน้า อันนี้คือเอวชิ้นหน้านะคะ อันนี้ไม่ใช้นะคะใช้เส้นนี้ ได้แล้วด้านข้างเนี่ย เขาจะ เต๋อๆนะคะสั้นๆแล้ววัดขึ้นมาหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วถ้าไม่พอ อันนี้เป็นขาเบิ้ลนะคะ ขาเบิ้ลเราจะปิดเส้นนี้ช่วยนะคะถ้าเราเอาขึ้นมาสักทีเดียวเนี่ยเวลาเราเบิ้ลเนี่ย ช่วงนี้เขาจะ ไม่ค่อยสวยนะคะ คือเราขึ้นมาหนึ่งนิ้วเดี๋ยวเราจะมาปิดตรงนี้ช่วยนะคะ ตีมาเลยค่ะ ตรงนี้เท่าเดิม เขาต้องการด้านข้างนะคะสั้นๆ เราจะทำขาเบิ้ลอยู่ที่ตามรูปนะคะเบิ้ลไม่ใหญ่ หนึ่งนิ้วกับหนึ่งกระเบียด หรือหนึ่งนิ้วกับอีกสองขีดนะคะ ขาเบิ้ลนี่แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ อันนี้ทำอยู่ที่หนึ่งนิ้วกับหนึ่งกระเบียด ด้านหน้า ด้านหน้าเรียบร้อยนะคะเรามาดูในส่วนของ ชิ้นหลัง ชิ้นหลังช่างจะใช้สีแดงนะคะ จากเป้ายื่นด้านหน้า เราวัดออกมา จากจุดนี้นะคะออกมาสองนิ้วครึ่ง ตีตรงๆมาค่ะ เราจะลงมาหนึ่งกระเบียดนะคะ ถ้าเป็นขายาวเราจะลงครึ่งนิ้วอันนี้ขาสั้นนะคะหนึ่งกระเบียด จากมุม เราวัดเข้าครึ่งนิ้ว ตัวนี้ไม่เป็นยางนะคะเป็น เกล็ดตายหน้าหลัง วัดเข้าครึ่งนิ้ว ถ้าเป็นยางเราจะใช้จุดนี้เลยนะคะ มาค่ะ เส้นกลางเป้าวัดเข้า สองนิ้ว ตีมาค่ะ เป็นเส้นเป้าหลัง จากจุดนี้นะคะสองนิ้ว วัดขึ้น หนึ่งนิ้ว จากจุดนี้นะคะขึ้นมาหนึ่งนิ้ว เอว เจ็ดนิ้วครึ่งนะคะบวกเกล็ดแล้ววัดมาค่ะ เจ็ดนิ้วครึ่ง เราจะหาเกล็ดหลังนะคะ แบ่งครึ่งเลยค่ะ ตีเฉียงมาทางนี้เลยนะคะเฉียง ตรงนี้เป็น เป็นมุมฉาก ยาวมาประมาณสี่นิ้วนะคะ เกล็ด อันนี้คือ แบ่งครึ่งเท่ากัน ตรงนี้เขาจะเป็นมุมฉากนะคะตีเป็นฉากลงมาเลย เกล็ดหนึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้วค่ะจากจุดนี้นะคะครึ่งนิ้ว จากจุดนี้ครึ่งนิ้วตีมาเลยค่ะ เป็นเกล็ดหลัง สะโพก เก้านิ้ว บวกครึ่งนิ้วค่ะชิ้นหลัง เป็นเก้านิ้วครึ่งนะคะ ขนานมาเลยค่ะขนานไปเลยนะคะให้เขาแบบกลางๆ ทำขาเบิ้ล ขึ้นหนึ่งนิ้ว เรามาวัดในส่วนของ ขาในนะคะ ชิ้นหน้า สี่นิ้ว เราก็มาวัดในส่วนนี้ค่ะขาในชิ้นหลังให้เท่ากัน สี่นิ้ว อันอันเนี้ย กับอันเนี้ยให้เท่ากันนะคะ ตีมาเลยค่ะ เบิ้ลหนึ่งนิ้วกับหนึ่งกระเบียด ได้ในส่วนนี้นะคะขาในเราเข้าครึ่งนิ้ว เท่ากันนะคะเนี่ยครึ่งนิ้ว เราโค้งเป้าหลังค่ะ ประมาณเส้นเนี้ยกับเส้นเนี้ย เส้นตะโพกนะคะกับเส้นเป้ายื่นด้านหน้าเนี่ย เราก็โค้งเป้าหลังเลยค่ะ มาวัดเป้าดูนะคะสิบ ยี่สิบห้าใต้ขอบ เป้าหน้าได้สิบนิ้ว กับหนึ่งขีด เป้าหลัง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าประมาณนี้นะคะ เราก็พับเกล็ดเลยค่ะ โค้ง โค้งเอวชิ้นหลัง อันนี้เราไม่ใช้นะคะเราก็ใช้เส้นนี้เลยค่ะ เป็นสีแดงนะคะ ชิ้นหลังเสร็จตอนนี้เราจะก๊อปเราจะทำขาเบิ้ล แล้วก็จะปิดตรงนี้นะคะเพื่อให้เขาแบบ สูงขึ้นกว่านี้อีกหน่อยนึง กระดาษมีก๊อปชิ้นหน้าลงไป ก๊อปเส้นเป้าด้วยค่ะ กลางหน้าเกล็ด แล้วก็เส้นเอว เป้าหน้า ขาใน ได้แล้วนะคะก๊อปชิ้นหน้า อันนี้ตัดชิ้นหลังไปเลยนะคะ เส้นสีแดง ตรงด้านข้างเผื่อไว้นิดนึงเดี๋ยวเราจะต้องแต่ง อันนี้ที่ก๊อปมานะคะเป็นชิ้นหน้า เส้นเป้า ขาเบิ้ล ขาใน สะโพก ที่ตัดออกมาเนี่ยตะเข็บยังไม่ได้เผื่อนะคะ เอวด้านหน้า ซิปหน้า ซิปหน้าตรงลิ้นเนี่ยค่ะจะทำนอกตัวหรือในตัวก็ได้นะคะแล้วแต่ถนัด ก็ประมาณเส้นสะโพกนะคะ ก็วาดมาเลยค่ะประมาณนิ้วกระเบียดซิปหน้า ได้ ตรงนี้เราจะปิด ให้ขาเขาสูงอีกหน่อยนึงนะคะอันนี้หนึ่งนิ้ว ก็ไม่สูงนะคะตามแบบเขาจะสูงอีกนิดนึงเราจะปิดตรงที่เส้นเป้านะคะ วัดลงมาจากเส้นเป้าเนี่ยวัดลงมาครึ่งนิ้ว ถ้าไม่มีเบิ้ลนะคะเราสามารถเอาขึ้นไปได้เลยนะคะ เนี่ยนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งสองนิ้วเนี่ยขึ้นไปได้เลยแต่อันนี้เขาเบิ้ล ถ้าเราขึ้นไปทีเดียวเนี่ยตรงมุมที่เบิ้ลตรงนี้จะเขาจะทิ่มนะคะจะทำยาก เราก็เลยจะต้องปิดตรงนี้นะคะ จากเส้นเป้านะคะวัดลงมาครึ่งนิ้ว ปิดตายนะคะ ปิดเพื่อให้ตรงด้านข้างตรงเนี้ยให้เขาแบบขึ้นไปอีก อันนี้เขาบุ๋มๆแล้วก็ตี แต่งให้เขาเป็นตรงเลยนะคะ ก็แต่งนิดนึง ทำขาเบิ้ล เพื่อนๆเน้นมานะคะที่ขาเบิ้ลอันนี้ช่างเบิ้ลตามแบบ เบิ้ลไม่ใหญ่ประมาณหนึ่งนิ้วกับหนึ่งกระเบียด หนึ่งนิ้วกับหนึ่งกระเบียดเราก็จะเผื่อไปเท่าครึ่งนะคะ อันนี้คือชิ้นหลังสีแดง เผื่อไปเท่าครึ่งก็จะประมาณสองนิ้ว เราวัดมาเลยค่ะสองนิ้ว อันนี้ชิ้นหลังนะคะสีแดง วัดลงมาเลยค่ะสองนิ้ว อันนี้คือ เบิ้ล หนึ่งนิ้วกับหนึ่งกระเบียดนะคะ เบิ้ลขากางเกงเนี่ย ใช้ได้กับเบิ้ลแขนเสื้อ ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นงานเบิ้ลเป็นนะคะ วัดลงมา อันนี้ความยาวที่เราต้องการสองนิ้ว สองนิ้ว สองนิ้ว พอเราได้สองนิ้ว วิธีการหา เผื่อเบิ้ลเผื่อเบิ้ลนะคะ อันนี้เบิ้ลหนึ่งนิ้วกับหนึ่งกระเบียดเราวัดลงมาสองนิ้วคือเท่าครึ่งแต่ถ้าเราจะเบิ้ลสองนิ้ว เราเผื่อเท่าครึ่งนะคะ ก็จะเป็นสามนิ้ว เราก็จะวัดลงมาสามนิ้วนะคะ ถ้าเบิ้ลสองถ้าเบิ้ลแบบสองนิ้วอ่ะ เผื่อเท่าครึ่งก็จะเป็นสามนิ้ว ก็จากเส้น ความยาวจริงเนี่ยวัดลงมาสามนิ้วนะคะ อันนี้เป็นงานเบิ้ลเป็นนะคะ ได้แล้วเราจะเผื่อเย็บ เผื่อเย็บไปที่หนึ่งเซน พับเย็บนะคะ หนึ่งเซน ถ้าเป็นผ้าหนา ถ้าเป็นผ้าหนาเราโพ้งเส้นนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ ไม่ต้องพับถ้าเป็นผ้าบางเนี่ยเราเผื่อพับหนึ่งเซน อันนี้เผื่อนะคะหนึ่งเซน เราก็จะถ้ามีกระเป๋า เราทำกระเป๋าเสร็จแล้วเราก็เข้าข้างเลยค่ะ อันนี้ด้านหน้าเขามีกระเป๋า เพื่อนๆก็ทำกระเป๋าก่อนนะคะ ถ้ามีกระเป๋าเนี่ย ประมาณไซส์เล็กเนี่ยนิ้วก็เบียดก็ได้ไซส์ใหญ่นิ้วครึ่งก็ได้นะคะ ลึกลงมาเนี่ยประมาณห้านิ้วห้านิ้วครึ่งได้นะคะเป็นขาสั้น ความลึกของก้นกระเป๋าก็อยู่แค่เป้าเนี่ยค่ะเพราะว่าเขาเป็นขาสั้นนะคะอยู่ประมาณเส้นเป้าเนี่ย ตรงด้านข้างเนี่ยนิ้วครึ่ง ถ้าเราเอาอย่างเงี้ยเขาจะตรงเนี้ยเขาจะหนาๆเราสักนิ้วครึ่ง ขึ้นเป้า ความกว้างของกระเป๋า อันนี้ไซส์เล็กห้านิ้วก็ได้ค่ะถ้าไซส์ใหญ่เขาจะประมาณหกนิ้ว ก็เอาเท่ากับเส้นนี้เลยนะคะ กระเป๋า เราทำกระเป๋าเสร็จ เข้าข้าง อันนี้สมมุติว่าเป็นด้านในนะคะ ทำกระเป๋าเสร็จเข้าข้าง เข้ายาวลงมาเลยค่ะ เย็บแบบยาวลงมาได้เลยนะคะ ขาในยังไม่ต้องเข้านะคะเดี๋ยวเรารีดก่อนไม่นั้นเดี๋ยวรีดยาก เราเข้าข้างก่อนแล้วเราก็พับ อันนี้เป็นด้านในนะคะสมมุติว่าเป็นด้านใน พับไปที่เราเผื่อไว้หนึ่งเซนเนี่ยแหละค่ะ พับเลยนะคะเสร็จแล้วเราก็วัดเพราะว่าเราจะเบิ้ลอยู่ที่หนึ่งนิ้วกับหนึ่งกระเบียดเราก็วัดเลยค่ะ หนึ่งนิ้วกับหนึ่งกระเบียด อีก แค่นี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งนิ้วกับหนึ่งกระเบียดเท่ากับสองนิ้วครึ่งเราก็วัดมาเลยค่ะ สองนิ้วครึ่ง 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 สองนิ้วครึ่งนะคะ พับขึ้นมาในจุดนี้เลยค่ะ ตอนนี้เราวัดความความยาวไว้ก่อนนะคะ ถ้าเป็นงานขายเนี่ยความยาวที่เขากำหนดมาเนี่ย ต้องแน่นอนนะคะ ในจุดนี้ กับ ตรงด้านนี้นะคะ ที่ความยาวของด้านข้าง กับเอวสิบสองนิ้วครึ่ง เราเบิ้ลเสร็จเราจะต้องให้ได้ด้านข้างเนี่ยสิบสองนิ้วครึ่ง ตามที่ กำหนดมานะคะ ถ้าเป็นงานลูกค้านิดหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่เป็นงานขายเขากำหนดมาเนี่ยเราต้องให้เขาเป๊ะนะคะ เราก็พับขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้เป็นด้านในนะคะ พับพับอยู่ในด้านใน พับเสร็จแล้วก็กัดเข็มหมุดไว้ค่ะ อันนี้เป็นกระดาษเขาจะไม่ค่อยไปนะคะถ้าเป็นผ้าเขาก็จะไป เรารีดในจุดนี้เสร็จเรามาเย็บ รีดตรงนี้เสร็จนะคะเรามาเย็บขาในก่อนค่ะถ้าเป็นงานขายเนี่ย เขาจะเย็บไปเลย แล้วก็เบิ้ลเรียบร้อยเขาถึงมาทำขาใน ตรงขาในก็จะเห็นเป็นตะเข็บนะคะแต่ถ้าเป็นงานลูกค้าเนี่ยเราจะเปิด เปิดเย็บก่อนนะคะ ให้เขาเป็นถ้าเป็นงานลูกค้าเนี่ยจะเป็นวงกลม แต่ถ้าเป็นงานขายเนี่ยเราทำแค่เนี่ยเราก็ไปเย็บได้เลยนะคะเนี่ย ถ้าถ้ารีดแค่นี้เสร็จก็ไปเย็บแบบริมเล็กๆเลยค่ะ ริมเล็กๆมาเลยนะคะ เนี่ย แต่ถ้าเป็นงานลูกค้าเราจะ แกะก่อนนะคะแกะเย็บก่อน เย็บขาในให้เป็นเส้นยาวๆลงไปก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาพับพับแบบนี้เขาจะเป็นวงกลมนะคะจะต่างกัน พอเราเย็บเสร็จ เราก็จะมารีดแบะ เขาจะแบะครึ่งนะคะ เบิ้ลเป็นเนี่ยเขาจะแบะครึ่ง แล้วก็ แบะครึ่งหนึ่งเลยค่ะ รีดแบบครึ่งหนึ่ง จากเส้นเย็บเนี่ยเขาจะขึ้นมาบนเนี่ยครึ่งครึ่งครึ่งหนึ่งแล้วเขาก็จะลงมาครึ่งหนึ่งเขาจะอยู่อย่างละครึ่ง คือรีดแบกกลางอะค่ะ แบกกลาง เนี่ยแบกครึ่ง ถ้าถ้าแบะเสร็จอย่างนี้นะคะ งานขายเนี่ยเขาก็จะถึงจะมาเย็บขาในเขาก็จะเห็นตะเข็บโค้งแต่ถ้างานลูกค้าเราจะเป็นวงกลมนะคะเนี่ยพอแบะ แบะครึ่งเสร็จเนี่ย เราก็จะเย็บกดตรงตรงด้านข้างเนี่ย เพื่อไม่ให้เขาพลิกลงนะคะ ตรงนี้เขาก็จะเป็นแบบ เบิ้ลเป็นนะคะเขาก็จะเปิดเปิดได้เขาเรียกว่าเบิ้ลเป็น แล้วก็ขาใน ถ้าเราเย็บเป็นงานลูกค้าเราก็จะกดนะคะแต่ถ้าเป็นงานขายตรงนี้เขาจะมีรอยเย็บอยู่แล้วตอนนี้เราก็จะเช็คความยาวที่เรา วัดไว้ ว่าสิบสองนิ้วครึ่ง ก็ประมาณนี้นะคะ เนี่ยตรงนี้ก็จะได้สิบสองนิ้วครึ่งตามที่เรา กำหนดไว้ ก็ ทรงบาร์บี้นะคะเบิ้ลขา เบิ้ลขากางเกง ก็เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆส่งแบบมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ